ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก็มาเที่ยวชายหาดบางแสนครับ ปีใหม่ครับปีใหม่พอดีพอดี แต่ก่อนแถวๆนี้บ่เคยมีคนเด้ครับมื้อนี้คนหลายหลายรถก็หลายพี่น้องร้านค้าก็คึกคืนเนาะ ทำมาหากินบ่คือเก่าครับพี่น้อง
ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวที่มีความจำเป็นจะต้องจอดรถซ้อนคัน
ครับ นี่ ก็คือ คนเพิ่นมาเที่ยวครับ
ขอให้ท่านเปิดเบรกมือและใส่เกียร์ว่าง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่รถที่จอดอยู่บริเวณด้านใน
ครับ สถานการณ์หลายครับ พาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ ครับ มาจากทุกจังหวัดครับพี่น้องมาทุกจังหวัด ครับ มากินมาเที่ยวกันครับพี่น้องปีใหม่แล้วเนาะ สนุกสนานกันให้เต็มที่ครับพี่น้องครับ ครับ ผู้ใดอยู่ทางไกลก็มาอยากมาก็มาพี่น้อง อยากมาเที่ยวก็พากันมา ครับ ร้านค้าก็หลายๆบ่คือเก่าที่พี่น้องคลึกครื้นครับปีใหม่นี้พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะพี่น้อง ขอให้พี่น้องชาวบ้านพวกเฮามีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของแครอทละครพื้นบ้านครับ คิดฮอดคิดถึงกันทุกคนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ แครอทละครพื้นบ้านเข้าไปเบิง กาที่เบิงทั่วไปครับ พี่น้องเพื่อนเพื่อนพากันมาเที่ยวครับย่างกันหลาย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 พี่น้อง สนุกสนานจักว่าเพิ่นพากันกินหยังเด้พี่น้อง ครับ เพิ่นพาเพิ่นพา กันไล่ไล่ไล่ ทะเล ครับ ครับ สนุกสนานปีใหม่ ครับ ผ่านโควิดมาได้ครับถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง ครับ คิดฮอดคิดถึงกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาครับก็มาชายหาดบางแสนพี่น้อง ชายหาดบางแสน มาครับมาบางแสน บางแสนบ่คือเก่าที่พี่น้องบางแสนบ่คือเก่า ผู้ใดอยากมาก็มาครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาแถวชลบุรี หรือบางแสนครับแวะเข้ามาครับหาดบางแสน ครับ ทะเลใสสะอาดครับพี่น้อง ครับ มาเที่ยวมา ปีหกสี่หกเจ็ดนี่ก็ให้รวยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดคิดถึงกันด้วยเรา ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคิดฮอดคิดถึงกัน ย่างกันไล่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 พี่น้อง จักพากันไปหยังเด้อพี่น้องเด้อ ถือเลขกันแน่บ่ปีใหม่ที่ผ่านมาพี่น้อง ถือเลขกันแน่บ่ ที่ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับเด้อครับ แครอทละครพื้นบ้านครับ YouTube ทั้ง TikTok กับแครอทละครพื้นบ้าน ทั้งเพจกับแครอทละครพื้นบ้านแฟนเพจครับเข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปเบิ่งผลงานต่างๆเด้อครับเด้อ ใน TikTok อาจจะ มีการไลฟ์สดบ้างครับพี่น้องก็ไปเข้าไปเบิ่งเข้าไปให้เป็นกำลังใจครับ ขอฝากไว้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวเด็กน้อยจังไดน้อเนี่ยเนาะ ที่ ครับ ทะเลงามๆพี่น้องทะเลงามๆ ครับ ทะเลสวย ทะเลงาม ตามท้องเรื่อง ครับ บักพร้าวนี่คืออีแม่นแต่ พร้อมพุ่นด้วยเนี่ยเนาะพร้อมทะเลด้วยเนาะ ทะเลบ่เหี่ยหายต้นมะพร้าวก็บ่เหี่ยหายเด้อพี่น้อง งามแท้ ทะเล นี่ต้นมะพร้าวบางแสน หลายชั่วอายุคนที่พี่น้อง พากันมาไหลไหลไหลพี่น้อง พากันมา ครับถ้ากี่พากันไปอย่างแน่นอนแน่นอน ครับ อะไรไล่ไล่ไล่พี่น้อง ครับขอฝากไปเด้อพี่น้องเด้อขอฝากไปเด้อ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าได้อพี่น้อง ขอฝากไว้แน่ขอฝากไว้แน่ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าพี่น้องขอฝากไว้แน่ ครับแครอทละครพื้นบ้าน ครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับ